สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีครับคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเนาะอ่ะวันนี้มาในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด นะครับกับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับออกพรรษาวันที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับผมเนาะ อ่ะช่องทางในการติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าไป กดติดตามเพจก็ได้นะครับเป็นซาว แอนด์ไลท์แฟนเพจนะครับเพจนะครับอ่า เพจนี้ เพจไว้เฉพาะอ่าเวทีเครื่องเสียงนะครับผมเนาะรับรับงานนะครับรับงานเวทีเครื่องเสียงหมอลำครบวงนะครับผมเนาะ อ่าก็เริ่มต้นที่ตามระยะทางครับเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะครับผม สองหมื่น บาทก็ดนตรีสดนะครับเป็นดนตรีสดครับ สองหมื่น บาทเนาะเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะครับ อ่าอ่าไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับผมเนาะเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะครับแล้วแต่ระยะทางตามระยะทางด้วยนะครับผมเนาะ เริ่มต้นนะ หา ใครที่หาหมอลำใส่บุญกฐินงานบวชงานแต่งนะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผมมีครบจบที่เดียวนะครับผมมีให้หมดนะครับอ่ะ นะครับ อ่ะสินค้าวันนี้ก็มี สินค้าที่เหลือบ้างแล้วก็บางสินค้าบางอย่างที่เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะ อ่ะตัวนี้เป็นตัวขาตั้งตู้ลำโพงนะครับขาตั้งตู้ลำโพงนะครับผมเนาะ ขาตั้งตู้ลำโพงนะครับผมมีอยู่สามตัวตัวนี้เป็นตัวเป็นเป็นเหล็กชุบนะครับ เป็นเหล็กชุบนะ นะครับผมอ่ารุ่นนี้ชัก อ่าเขาเรียกว่าชักสามปอกนะครับหนึ่ง สองสามสูงมากนะครับผมถ้าเอาขึ้นสุดก็ ทะลุ สังกะสีไปเลยนะครับผมเนาะนะครับผม สูงมากนะครับเป็นขาเหล็กชุบนะครับผมเนาะ นี่เป็นขาพลาสติกนะครับผมอ่ะ ก็เป็นเหล็กแหละนะครับผมนี่ ก็เป็นเหล็กนะครับผมอ่ะผมขายเหมานะครับผมรับเองนะครับผม รับเองนะครับผมคำนวณค่าส่งไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยาวนะครับผมเนาะ นะครับขายเหมาสามขา แปดร้อยบาทนะครับรับเองเนาะครับตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะมีพันอัพขึ้นนะครับ นี่ ใส่ได้ทั้งลำโพงจับได้ทั้งอ่าไฟนะครับผมนี่ สูงมากนะครับผม เออเพราะว่าประมาณมีสามเมตรสี่เมตรนะครับผมตัวนี้สามชักนะครับสามปอก สามชักนะครับเผื่อใครสนใจนะครับผม ตั้งตู้ พี โอ พี เอ นะครับจับไฟได้พวกนี้นะครับผมขายเหมา สามขาแปดร้อยบาทคุ้มนะครับขาเหล็กขาเดียวก็คุ้มแล้วอ่ะ ใครว่าคุ้มก็จัดนะครับใครว่าไม่คุ้มก็ผ่านก่อนครับเข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้เนาะอ่ะ สายนะครับผม สาย อ่าสี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับผม สี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับผมพร้อมหัวสเปคคอนสิบเจ็ดเมตรนะครับผม อย่างดีเลยนะครับผมตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนะครับ พร้อมใช้งานเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม เช็คให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะตัวนี้ใครที่ชอบสายใหญ่ๆนะครับเบสหนักๆนะครับผม สไตล์รถแห่ นะครับผม เบอร์สายเบอร์สี่คูณสี่นะครับผมเบอร์ใหญ่มากนะครับสิบสองเมตรนะครับผม นะครับผมนี่ ใหญ่มากนะครับผม ผมใช้ผมใช้ตอนที่ผมใช้ผมใช้เบอร์สี่คูณสี่นะครับเล่นยี่สิบเอ็ดนิ้วตอนที่ผมใช้นะครับ ไม่ร้อนไม่อะไรอ่ะ ใครสนใจนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมสิบสองเมตรนะครับเบอร์ใหญ่ด้วยพร้อมหัวพร้อมใช้งานเช็คฟงเช็คเฟสให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับผม อ่ะ rack ตัวนี้นะครับผม rack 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 นะครับผม rack ลึกประมาณ สิบ ยู สิบสอง ยู นะครับผมตัวนี้พร้อมฝา ครบนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทรับเองนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทรับเอง นะครับผมลึกประมาณยี่สิบเอ็ดได้ไหมครับไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยทักมาเดี๋ยวผมวัดให้นะครับผมเนาะ อ่ะ ขาไม้นะครับผมขาไม้ พร้อมใช้งานเนาะ เพราะว่าเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม เช็คอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับผมขาไม้ ขาละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมาเลือกเอาได้เลยนะครับค่าส่งไปเก็บปลายทางนะครับผมไม่รู้ คำนวณไม่ได้ครับบางครั้งมันเบาแต่ว่า เอาขนาดนะครับผมบางครั้งนะครับอ่ะ นะครับค่าส่งไปเก็บปลายทางนะครับผมน่าจะมีแปดสิบบาทร้อยหนึ่งนะครับประมาณนี้แหละแล้วแต่นะพื้นที่ด้วยนะครับผมเนาะ แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับ อ่ะนะครับผม อ่ะ network ตัวนี้ยังอยู่อ่ะ network ตัวนี้ผมให้ราคาเดิม นะครับผม ขายเหมา อ่าตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งอ่ะตกคู่ละ คู่ละพันห้าได้ไหมครับอ่ะแล้วก็แถม network ของ Base พี เอ สองพันอีกหนึ่งตัวแถมฟรีไปเลยนะครับมูลค่า โอ้ตัวนี้ซื้อใหม่น่ามีสามร้อยสี่ร้อยนะครับผมถ้าซื้อใหม่เนาะถ้ามือสองก็สองร้อยบาทสองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับผมแถมไปเลย มูลค่านี้นะครับผมเผื่อใครสนใจนี่นี่ตัวเมเจอร์รุ่นเก่านะครับตัวนี้เมเจอร์รุ่นเก่านะครับ กลางสามแหลมสองนะครับผมเนาะอ่ะตัวนี้แถมนะครับเผื่อใครสนใจ นะครับผมอ่ะ แหลมคอมห้าสิบ K Power นะครับผม ตัวนี้มีพร้อมปากหรือว่าปากเกลียวแยกก็แยกนะครับขายพร้อมตัวก็ขาย ถ้าขายพร้อมปากก็ตัวละห้าร้อยนะครับผมได้ตัวละห้าร้อยถ้า เอาเฉพาะตัว ก็ตัวละสี่ร้อยนะตัวเป็นเกลียวนะครับผมเป็นปากเกลียวนะครับ เดิมๆนะครับผมของใหม่ๆเลย ของสวยๆเลยครับเป็นของอ่าพระอาจารย์ใช้งานนะครับผม สวยๆเลยนะครับอ่ะ ปากแป้นนะครับผมรุ่นปากแป้นสวยๆเดิมๆนะครับผมรุ่นปากแป้นคอมห้าสิบนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ใหม่ๆอย่างนี้แหละนะครับปากแป้นตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทรับเองนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผมเนาะ ค่าส่งน่าตกตัวละ ถ้าไม่มีปากก็ ตกตัวละห้าสิบบาทประมาณนี้แหละนะครับถ้ามีปากก็น่าจะแพงอยู่นะครับเพราะว่าขนาดมันด้วย นะครับ อ่ะตัวนี้แหลม ตองแปดนะครับผม พี ออ ดี โอ นะเป็นรุ่นเป็นรุ่นตัวกลางนะครับเป็นตัวกลางเนาะนี่เป็นตัวแรก ตัวแรกตัวกลางแล้วก็เป็นตัวล่าสุดไทเทเนียมนะครับอ่ะ ตัวนี้ตัวละสี่ร้อยบาทรับเองนะครับไวแท้ทุกทั้งสองตัวนะครับไวแท้ทั้งสองตัว นะครับตัวนี้ นะครับผมตัวละสี่ร้อยบาทรับเองนะครับผม ค่าส่งน่าจะคู่ละร้อยยี่สิบบาทนะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวเป็นเป็นเป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวนี้ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวแรกนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตองแปด พี โอ นะครับผมอ่ะพวกนี้ก็เป็นหลายๆรุ่นนะครับ แต่ว่าก็เป็นขนาดอ่าขนาดแปดแปดนะครับ เป็นโอบอมนะครับ ผมก็มีตัวละสองร้อยแปดสิบบาท เป็น เอ็ม พี ก็มีนะครับ ผมนี่นะครับ เยอะนะครับผม สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับอ่าใครออกพรรษาแล้วรีบจับจองกันเลยนะครับ อ่ะ อ่ะหม้อดึงไฟนะครับนะครับหม้อดึงไฟ นะครับ หม้อดึงไฟสภาพสวยๆเลยแหละนะครับ ผมซีลยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ถือว่าใหม่มากเนาะด้านหน้า สวยมากสี่สิบแอมป์นะครับ เจริญสุขหม้อแปลงนะครับ ผม เจริญสุขหม้อแปลงนะครับ ผมสวยมากนะครับรุ่นนี้ นะครับอ่ะสวยๆเลยแหละ นะครับ ไม่ค่อยช้ำนะครับ ซีลยังเหลืออ่ะ ตัวนี้พิเศษนะครับ ผมพิเศษ พิเศษเลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ผม อ่า รับเองนะครับผม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับรับเองค่าส่งน่าจะมีสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ ผมมันหนักนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่หนักนะ นะครับ ผมค่าส่งประมาณสามร้อยนะครับ ประมาณนี้แหละบวกลบนะครับ โอ้รีบเลยนะครับ ผม ราคานี้หายากนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทรับเองนะครับ ผมสี่สิบแอมป์นะครับ ผมรุ่น น่าเป็นรุ่นใหม่นะเป็นอ่า L นะเป็นจอด้วยนะครับบอกคูณ นะ เผื่อใครสนใจนะครับ อ่ะดอก ไอ เอ็ม เอฟ สิบแปดนิ้วนะครับ ผมรุ่นนี้ น่าจะดอกซ่อมแหละนะครับ ผมพร้อมใช้งาน นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ P Audio นะครับ ตัวนี้อ่ะ เอาไปพร้อมใช้งานดังปกตินะครับ ไม่มีเบียดนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมเนาะหกร้อยห้าสิบบาทรับเองนะค่าส่ง ค่าส่ง ค่าส่งร้อยเอาตัวละร้อยแล้วครับ ปกติก็ค่าส่งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต่อดอกนะครับ ผมเนาะ นะครับ นิ่งๆเลยนะครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับหกร้อยห้าสิบบาทรับเองนะครับ อ่ะรุ่นนี้อ่า ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับอัลฟานะครับ ผมเนาะ ยี่สิบเอ็ดนิ้วอัลฟานะครับ ผมดอกนี้มีตำหนินะครับ ขอบเซอร์ลาวนะครับ ผมยี่สิบเอ็ดนิ้วส่วนมากเป็นทุกตัวเลยนะครับ ผมที่ตามที่ผมเห็นนะ อ่าดอกกิฟ ทุกวันนี้เปลี่ยนมาใช้ขอบเทานะครับ ค่อยดีขึ้นนะดอกกิฟ ถ้าใช้ขอบดำนะครับ เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ผม อ่า ปึ๊บนะครับรุ่นอัลฟานะครับแล้วหำไหม นะครับผม นี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ไว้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 ยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้สี่นิ้วแม่เหล็กสองก้อนนะครับ ผมอ่ะ สไตล์ดอกกิฟนั่นแหละนะครับ ผมอ่ะ ผมให้นะครับ ผมทีแรกว่ามันจะสั่งขอบจากบริษัทมาเปลี่ยนเองนะครับ ผม นะครับไว้เดิมอะไรเดิมนะครับ ผม ใครไม่ซีเรียสก็ปะนิดนึงก็ใช้ได้นะ นะครับ ผมเนาะผมให้คู่นี้ดอกนี้เดิมๆนะไม่มีตำหนิ ดอกนี้เดิมๆไม่มีตำหนินะครับ ผมอ่ะ ผมให้พิเศษรับเองนะครับผม สี่พัน บาทนะครับผมดอกละ สองพัน เองนะครับผมคุ้มมากนะครับผมเนาะ คู่ละ สี่พัน บาทรับเองนะครับค่าส่งน่าจะมีดอกละ สองถึงสามร้อย นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับนี่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ไว้สี่นิ้วแม่เหล็กสองก้อนนะครับผม เผื่อใครสนใจ นะครับผม อี สิบสองก็ยังอยู่นะครับ อี สิบสองรุ่นเก่านะครับผม อี สิบสองรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่านะครับนี่ รุ่นเก่าเดิมๆพร้อมใช้งานเอาไปนะครับผมอ่ะ หนึ่งคู่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับคู่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับผมเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ E นะครับ สิบสอง เอส นะครับ สิบสอง เอส สิบสอง นิ้วอ่า ตัวนี้นะครับเป็นดอกทาดานะครับผม ทาดาเดิมๆนะครับ สิบสอง นิ้วเดิมๆโค้งรอนะครับผม ไว้สามนิ้ว ประมาณนี้ครับเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดอก T Audio นะครับผม ดอก T Audio นะครับผมขายเป็นคู่ นะครับผม ขายเป็นคู่นะครับ เดิมๆเหมือนกัน ถ้าซื้อใหม่ก็แพงนะครับผมเนาะ คู่ละ คู่ละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมมานะครับผมมา ตกดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับคุ้มอยู่นะนะครับผมทาดาตัวนี้ก็น่าจะแพงพันกว่าบาทขึ้นแน่นอนนะครับ อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับผม เผื่อใครสนใจสิบสองนิ้ว นะครับของไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่ะอีกหนึ่งตัวครับ อี คิว นะครับผม อี คิว ไอ้หน้าเขียวโปรยูโรเทคนะครับผม โปรยูโรเทคเนาะเดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ ปรับไฟได้นะครับเกียรดีแน่นอนนะครับรุ่นนี้ ปรับไฟได้ร้อยยี่ร้อยสิบห้านะครับผมอ่ะ เอาไปพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรับเองค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับมา เผื่อใครสนใจ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะสินค้าเดี๋ยวค่อย เข้ามาเติม อีก ล่าสุดนะครับเพราะว่าช่วงตุลาก็ผมมีงานทุกอาทิตย์นะครับ ช่วงตุลามีงานทุกอาทิตย์ ช่วงตุลานี่ผมวิ่ง ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับประมาณนี้ที่เหลือก็อยู่น่าจะอยู่ร้อยเอ็ดนะครับทั้งหมดอ่ะประมาณนี้นะครับผม